โอ้ยละนางจังว่าสาวคำนางขันจะเว้า จังสันพีสาธุนี่แม่นสาธุนี่อัศจรรย์ มาเดอย่าขึ้นไปนอนเทิงไปบากขี้ฝอยมันมีบ่แพ้มานั่นนั่นสั่งบ่นอนอัศจรรย์ใจมอนกินมอนสั่งมาเงียวอัศจรรย์แต่ไก่ผู้โจรกินน้ำเงียวบ่เป็นอัศจรรย์ใจของตีนมีมันสั่งบ่ยางอัศจรรย์แต่ก้องเขาน้อยมีเลนปากบ่เป็นนี่อัศจรรย์ใจกุ้งพุงบ่มีมันสั่งมาไข่อัศจรรย์แต่ไก่ผู้โจรกินน้ำเหี่ยวบ่เป็นนั่นล่ะพี่นานี่นวลนา วันนานี่นวลนานากินปลาสะเทือนน้ำกินปลาสะเทือนน้ำนี่คนงามงามสะเทือนใจพี่นั่นสาวผู้ดีอย่าลืมอาย